าวนี้เนี่ยนะครับนายอนุวัฒน์ตันใจครับอายุ ยี่สิบสาม ปี ถูกตำรวจนะครับเป็นตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยแหละครับจับได้นะครับอยู่ภายในค่ายเม็งรายมหาราชครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ไปจับได้เนี่ยตามหมายจับนะครับของศาลอาญาหลังกลับมาไทยเพื่อเกณฑ์ทหารครับ ซึ่งจากการสืบสวนของตำรวจก็พบว่านายอนุวัฒน์นี่เป็นหนึ่งในแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่อ้างตัวเองเป็นตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารแล้วโทรศัพท์นะครับไปหลอกผู้เสียหายเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยมีการหลอกผู้เสียหายบอกว่าได้มีการเปิดบัญชีธนาคารที่จังหวัดมุกดาหารเอาไว้หรือไม่เพราะผู้ต้องหาค้ายาเสพติดให้การซัดทอดนะว่าคุณเองเนี่ยมีส่วนแล้วได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้เสียหายด้วยนะ หากไม่เกี่ยวข้องและต้องการยืนยันความบริสุทธิ์ผู้เสียหายเนี่ยต้องแจ้งยอดเงินในบัญชีที่มีทั้งหมดตอนนี้ทุกบัญชีนะ แล้วก็ให้โอนเงินมาตรวจสอบด้วยปรากฏมีผู้เสียหายเนี่ยไปหลงเชื่อเพราะกลัวแล้ว กลัวตัวเองจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็เลยมีการบอกไปหลังจากนั้นเขาก็มีวิธีการต่างๆนานาในการหลอกล่อคุณผู้ชมครับโดนเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดรายครับ มูลค่าความเสียหายกว่าแปดร้อยล้านบาทนะครับซึ่งหนึ่งในคนไทยที่โดนคุณอนุวัฒน์หรือไอ้อนุวัฒน์คนนี้มาหลอกคุณผู้ชมครับก็คือน้องตาลปวีณมัยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวของช่องสาม เบื้องต้นครับอนุวัฒน์รับสารภาพเลยครับว่าปีหกหกเนี่ยเคยเป็นแอดมินเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็กลับมาไทยนะต่อมาปีหกเจ็ดถูกชักชวนให้กลับไปทำงานเพราะฝีมือดีไปทำงานในกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งก็มีทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนในผู้ควบคุมนะครับมีบทให้มีสคริปต์ให้ต่างๆนานาซึ่งเอาไว้ใช้ในการหลอกลวงผู้เสียหาย โดยจะรับค่าตอบแทนครับเดือนละประมาณสักห้าหมื่นถ้าหลอกผู้เสียหายให้โอนเงินได้ก็จะได้ส่วนแบ่งอีกด้วยร้อยละเท่าไหร่คุณผู้ชมรู้ไหมร้อยละห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
บางเจ้าก็สามเปอร์เซ็นต์แล้วแต่คละเคล้ากันไปนี่ครับ
ค่ะ
คือทำให้ตนเองนั้นมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนบาทนะครับ สาเหตุที่ต้องเดินทางกลับมาไทยอีกครั้งเพราะว่าเกณฑ์ทหาร
อืม
นะฮะคือคือผมเนี่ยอยากทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ผมเคารพกฎหมายก็เลยต้องกลับมาเกณฑ์ทหารซะหน่อย
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ไปทำ
ไม่มีเลยสำนึก
ค่ะ อืม
พอจะเกณฑ์ทหารนี่สำนึกมา เนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดูสิครับสุดท้ายโดนจับครับ คือเรื่องนี้นะครับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ครับผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีท่านเปิดเผยนะฮะบอกว่า อนุวัฒน์คนนี้ครับอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ชื่อว่าภูริกาซิโนนะฮะมีกลเกมในการหลอกลวงผู้เสียหายหลากหลายรูปแบบทั้งหลอกให้หลงรักหลอกให้กลัวหลอกให้ร่วมลงทุนหลอกไปทำงานหลอกให้กดลิงก์เพื่อดูดเงินมีฐานที่ตั้งนะครับเป็นที่ตั้งหลักอยู่ที่ปอยเปตนะครับที่กัมพูชาครับคุณผู้ชมครับ
วิธีการหลอกลวงเขาจะแบ่งหน้าที่กันทำค่ะ พวกมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาจะรับหน้าที่เป็นคนคุยโทรศัพท์สายที่หนึ่ง ก็คือโทรไปติดต่อเหยื่อหลอกให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ หลังจากนั้นจะโอนไปสายสอง สายสองจะแต่งตัวเป็นตำรวจให้เกิดความน่าเชื่อถือ สายนี้จะมีหน้าที่ในการปลอบใจเหยื่อ ให้เหยื่อคลายความกังวล พอปลอบใจเสร็จเรียบร้อยแล้วจะส่งไปที่สายสาม สายสามจะเป็นสายที่หลอกล่อให้ผู้เสียหายโอนเงิน อนุวัฒน์คนนี้ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นสายสอง ก็คือแต่งชุดเป็นตำรวจ
นั่นแน่
อ้างตัว ยศร้อยตำรวจโทธีระ รองสารวัตรฝ่ายปราบปรามของสภ.เมืองมุกดาหาร ซึ่งร้อยตำรวจโทธีระมีตัวตนอยู่จริง เป็นรองสารวัตรอยู่ที่สภ.มุกดาหาร
อืม